มาครับทุกคนสวัสดีครับนะในคลิปนี้จะเป็นคลิปว่าถ้าเราเป็นโยคิชเนี่ยเราจะเล่นได้อย่างเขาไหมนะครับคือ Thinking Basketball เนี่ยเนาะเขาได้ทำ quiz ออกมาว่า can you read the game like Nikola Jokic ก็คือคุณสามารถอ่านเกมได้เหมือน Nikola Jokic หรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้เราจะไปทำกันทุกคนคิดไปพร้อมกับผมด้วยก็ได้นะทุกคนคิดไปพร้อมกับผมด้วยก็ได้นะเราจะไปทำอันนี้พร้อมกันก็ต้องขอขอบคุณ Thinking Basketball ด้วยนะครับที่ทำคลิปนี้ออกมาให้เราได้ร่วมสนุกกันเนาะอ่ะทีนี้ไปกันเลยดีกว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่านะอ่ะมาฮะเริ่มแรกคือผมตัด intro ไปนะเอาที่ข้อแรกก่อนเลยว่ายังไงนะครับอ่ะเรามาดูพร้อมกันโยคิชรับบอล hand off ให้เมอรี่นะครับ hand off ให้เมอรี่ปั๊บเมอรี่ไงเมอรี่จ่ายให้โยคิชอ่ะเมอรี่จ่ายให้โยคิชแล้วถามว่าโยคิชจะส่งให้ใครต่อเหรอจะส่งให้เมอรี่กลับไปจะส่งให้ MPJ หรือจะส่งให้กอร์ดอนถูกไหมโอเคโอเคเลยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะเพื่อเป็นการตัดสินใจผมคิดว่าคือเขาอ่ะบอกว่าให้ pause วิดีโอไว้ได้นะเพื่อคิดนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าลูกเนี้ยยังไงก็น่าจะเป็น MPJ คือเพราะว่า MPJ อ่ะน่าจะได้ space เยอะสุด cut back เยอะสุดผมคิดว่าโยคิชน่าจะส่งให้ MPJ นะอ่ะไปดูกันว่าไอ้เชี่ยส่งให้กอร์ดอน <laughs> What the fuck เดี๋ยวขอดูก่อนไหนปึ๊บโอ้โหคือมันไม่ตามอ่ะจอชกรีนมันไม่ตามอ่ะนะครับก็ผิดไป1ข้อนะครับผิดไป1ข้อแหละเรียบร้อยอ่ะไหนมาดูข้อที่2อ่ะวิ่งมาโพสอันนี้แบบ play ถนัดของโยกเลยจะส่งให้ KCP จะส่งให้เรกจี้นะครับหรือจะส่งให้ใครถูกไหมผมมองว่าลูกเนี้ยโหมันยากเว้ยคือผมต้องบอกก่อนว่าที่ quiz แบบเนี้ยมันยากอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าคือผมเป็นคนที่ดูนักเก็ตบ่อยมากเว้ยนะครับแล้วคือก็ศึกษา play มาเยอะเหมือนกันคือที่มันยากเพราะว่าใน action หนึ่งอะอย่าง action เนี้ยพอเรกจี้ cut ไปเนี่ยคำถามคือว่าจะเป็นเจเลนซักส์ที่วิ่งตามไปหรือโคแอนโทนีที่วิ่งตามไปนึกภาพออกปะคือถ้าทั้งสองคนวิ่งตามไปเนี่ยสมมุตินะ miscommunication defense สองคนวิ่งตามไป KCP ก็จะโล่งนึกภาพออกปะอันเนี้ยเลยเป็นคำถามที่ยากไงว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่า play มันได้2 option อะคือมันอยู่ว่า defense เขาจะ commit หรือว่า defense เขาจะผิดพลาดแบบไหนด้วยเนาะแต่ลูกนี้ผมมองว่าเขาจะจ่ายให้เรกจี้แจ็คสันละกันเพราะว่าเรกจี้ cut หลังแล้วผมซื้อว่าโคแอนโทนีแม่งไม่ทันอ่ะแล้วเปาโลแบงเคโรซ้อนไม่น่าได้ก็อ่ะไป ไป ไปเล็กจี้ เล็กจี้ เล็กจี้ นี่ไง นะครับ แต่ซ้อนไม่น่าได้มันผิดนะ เพราะว่า ไอ้ลูก หรือลูกนี้ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย โคแอนโทนีแม่งไม่ทันได้มอง ผมซื้อตรงนั้นแหละนะครับ นะ แล้วก็ อ่ะ มาต่อฮะ ต่อผมถูก1ผิด1นะ อ่ะ จะจ่ายให้ KCP ไหม นะครับ หรือจะจ่ายให้ ฮูเลียน สตรอเทอร์ อ่ะ นะครับ อ๋อ มีให้เลือก2ตัวใช่ไหม KCP หรือ ฮูเลียน ใช่ไหม KCP หรือ ฮูเลียน อ่ะ ถ้าให้ผมทายนะ ผมทายว่าจะจ่ายไป weak side ถ้าให้ผมทาย ผมทายว่าจะจ่ายไป weak side เพราะว่าถ้า KCP cut ถ้า KCP cut จะต้องมีตัวแท็ก1ตัว ซึ่งตัวเนี้ยจะไอตัวเนี้ยอาจจะต้อง roll เข้าอาจจะต้องไป help ด้านล่าง แล้วก็จะเหลือ อินแกรม ที่ดู MPJ 40% ไว้ ผมเดาว่าเขาจะจ่าย cross court pass ไป weak side ให้ Julian Strawther ไม่ใช่ให้ KCP อ่ะ มา จูเลียน จูเลียน ฮะ ฮะ What the fuck อ๋อ คือมันมียิงเองด้วยเหรอ แล้วมึงไม่บอกกูแล้ว กูก็ไม่รู้ไง แล้วกูก็ปิดเสียงด้วยเนี่ย เออ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ผิด2ถูก1อ่ะ ไหน ดูเพลงนี้ดิ ปั๊บ โยคิดจะจ่ายให้ใคร จะจ่ายให้เรกจี้ไหม นะครับ หรือจะจ่ายให้ KCP นะครับ โอเค ผมได้คำตอบแล้ว อ้าว อ๋อ ผมได้คำตอบแล้วทุกคน ผมคิดว่าเขาจะจ่ายให้ KCP ผมคิดว่า เชี่ย กูจะผิดอีกปะเนี่ย หรือมึงจะยิงเองก็ได้อีกนะ หรือมึงจะยิงเองก็ได้อีกนะ แต่ผมว่าจ่ายให้ KCP อะ เพราะว่า2คนมันมองอะ 2คนมันมองเล็กจี้อะ KCP เหอะ กูถามจริงยก กูถามจริง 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 มึงเกินไป คือเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสาเหตุเว้ย อันเนี้ยมันเป็นสาเหตุเว้ยว่าทำไมมันถึงยากในการทำ test แบบนี้ เพราะว่าอย่างแรกคือ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย คือพอเรา คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างเราที่ pause ดูอะกับสิ่งที่นักบาสมองเห็นอะ ในสนามแม่งต่างกันตรงนี้เว้ยว่า คือพอเราพินิจพิจารณาว่าตะกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าคอนชากับโรสอะมองเรกจี้ผมเลยซื้อว่า เฮ้ย มึงจ่าย KCP แน่ ๆ เพราะว่า KCP มีโอกาสโล่ง เพราะสองคนนี้ไป commit กับเรกจี้แต่ที่ไหนได้แม่งเสือกrisk pass ให้ถึงเรกจี้เลย แล้วก็ขึ้นนะครับ ถึงแม้จะไม่ลงก็ตาม คือแบบ ไอ้เชี่ยไม่ได้ง่ายอ่ะ คือผมไม่ได้โทษ quiz นะ quiz หรืออะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันทำแล้วเรารู้มุมมองของนักบาสเยอะขึ้นดีมากๆ แล้วผมชอบ quiz แบบนี้มาก แล้วก็ให้เครดิตทางด้านของ Thinking Basketball แต่ผมแค่จะบอกว่าการจะทำให้มันถูกหมดอ่ะ มันยาก เออ อ่ะ ลูกนี้มาสกรีน ลูกนี้มาสกรีนแล้วไงต่อ ปั๊บปั๊บอ่ะ ตึบ ตึบ โอเค ลูกนี้ ฮะ กอร์ดอน MPJ กอร์ดอนกับ MPJ เหรอ กอร์ดอนกับ MPJ เหรอ ผมว่าต้อง MPJ เปล่า คือ AD อ่ะน่าจะมา help ผมคิดมัน mismatch AD น่าจะมา help ผมว่า MPJ อ่ะ นี่ไง เออ นั่นแหละนะครับ ถูก2ผิด3นะ ผมถูก2ผิด3นะ อ่ะ มาต่อ ปั๊บ pick อ่ะ split action ใช่ไหม split action เสร็จ 1 Aaron Holiday นะครับ 2 จะมาเมอรี่ ใครใช่ไหม ใครใช่ไหมอ่ะ ผมคิดว่าจะมานะครับ ถ้าถูกเดี๋ยวค่อยโม้ว่าถูกได้ยังไง อ่ะ นี่ไง <laughs> คือทีนี้ขอโม้ก่อนนะครับ คือที่ผมคิดตะกี้คิดว่าจะมาอ่ะ เพราะว่ามันเพราะว่าสองคนมันเล่นคนละ scheme กันเว้ยตะกี้ที่ผมเห็นนะ คือรีฟเนี่ยอย่างที่เขาขึ้นอ่ะ คือรีฟแม่งตามไป แล้วแม็กคริสตี้เลือกที่จะมาอันเนี้ยมาเลือกที่จะมา stay in front นะครับ มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนมีคน two on ball นึกภาพออกปะมีคน two on ball นะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าพอ two on ball เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีคนอยู่ที่ Jrue Holiday เออผมเลยคิดว่าจะมาเมอรี่อ่ะน่าจะ open ง่ายสุด ไม่ hand off ผมตะกี้ผมนึกว่าเมอรี่จะ hand off ด้วยนะ เออแต่ที่ไหนได้ cut ลงล่างนะครับนะ cut ลงล่างเนี่ยเพราะว่าลีฟแม่ง stay in front ก็เลย back cut นะครับเนี่ยเห็นไหมเอ้า อ๋อ อันนี้คืออีก play นึง ทุกคน อันนี้คืออีก play นึงเว้ย นะครับ อ่ะไอ play เนี้ยเราถูกแล้ว ไอ play เนี้ยเราถูกแล้วเว้ย แต่ที่เขาให้ดูอ่ะ อันเนี้ยคืออีก play นึง คือแม่งเล่น น่าจะเล่นไอ้นี่เดียวกันนะครับ เนี่ยอันเนี้ยตอนเดนเวอร์นำ 4-2 นะครับ แต่อันเนี้ยตอน 2-2 นะครับ ซึ่งตอน 2-2 อ่ะ ตอน 2-2 ก่อนหน้านี้คือมันไอเนี้ย fight screen ไง รีฟ fight screen แล้วคริสตี้อ่ะไม่ได้สวิชคริสตี้ยังอยู่ที่เมอร์รี่มันก็เลยให้โยคิชจ่ายให้อารอนฮอลิเดย์ขึ้นไปได้เนาะเออนะครับ นี่แหละคือแม่งคือนึกภาพออกว่าเราอ่ะต้องเรามานั่ง pause ดูแล้วก็โอเค มันน่าจะเป็นแบบนี้ 1 2 3 เนาะแต่เชี่ยโยคิชแม่งต้องคิดภายในแบบ1วิอ่ะไม่เกิน2วิอ่ะเชี่ยบ้านะ ถูกป่ะมันบ้าอยู่นะเนี่ยลูกเนี้ยเห็นป่ะเนี่ยมัน same action เลยเนาะบ้าบ้าอยู่คือแม่งผลต้องประมวลเร็วมาก อ่ะ ลูกนี้ high post up pick ลูกนี้กอร์ดอนตืดตืดตืดถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ผมรู้สึกว่า MPJ จะได้ยิงลูกนี้ อ่ะ ไป นี่ไง <laughs> ถูกจริงด้วยนะครับ ถูกจริงด้วย คือผมถูก3หรือ4แล้วว่าอ่ะเอาเป็นว่าถูก3ผิด3ไปก่อนแล้วกันนะ เออ นะครับ หลังจากนี้ผมจะคิดให้เร็วขึ้นแล้วถ้าคือลูกนี้ที่ผมคิดว่าโยกจะจ่ายให้ MPJ อ่ะเพราะว่าถ้าสมมติอันนี้มา ตอนแรกมันจะ pick ให้กอร์ดอนใช่ป่ะ แต่กอร์ดอนไม่น่ายิง3ได้ แล้วแอนโทนีไซมอนอ่ะที่อาจจะรอซ้อนตัว cut อยู่อ่ะมันจะปล่อย MPJ โล่ง เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเขาจะจ่ายให้ MPJ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เนี่ยเห็นปะเนี่ยลูกศรชี้นะเรียบร้อยนะครับนะอ่ะถูกอีกแล้วนะใช้ได้นะผมถือว่าฟอร์มผมเริ่มคล้ายนิโคลาโยคิชขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยฟอร์มผมเริ่มคล้ายนิโคลาโยคิชขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอ่ะลูกนี้เป็นไงสิลูกนี้เป็นไงอ้าวอะไรอ่ะอ๋ออันนี้น่าจะอธิบายป่าวะอ่ะ pick เสร็จอ่ะจะให้ KCP จะให้จามาวอ๋อให้ KCP หรือให้จามาวถูกไหมผมคิดว่าลูกเนี้ยปั๊บปั๊บ hand off มานี่เบรกนี่ปั๊บล่างผมคิดว่าให้จามาวแล้วกันนะครับผมคิดว่าเขาจะให้จามาว หรือจะ hand off ให้ MPJ วะ โอ้โห ไอ้เชี่ย จะมาเอาดิ ยก ไม่ได้ให้จะมาเอาจริงเหรอ เล่นเอง แล้วก็จะมาเอา <laughs> ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย คือแม่งมีหลายดอกมาก มันมีหลายดอกมาก โอ้โห เชี่ย คือจริงๆอ่ะ play เนี้ยน่าสนใจมาก play เนี้ยคือมันเล่น action ต่อ action ทุกคน อ่ะ อันนี้มี split action แล้วหนึ่งถูกป่ะ มี split action แล้วหนึ่งนะ แต่ประเด็นคือKCP cut มีตัวซ้อน แล้วก็ตัวตามยังตามอยู่ อันนี้ยัง deny MPJ อยู่ โอเค ยกยังส่งไม่ได้ ทีนี้ปั๊บ MPJ ยกจะจ่ายให้ MPJ ที่ cut นะ ยกจะจ่ายให้ MPJ ที่ cut แต่อ่ะ มาสักทีสิ อ่ะ รอไอ้เหี้ยเหมือนค้างนะ เนี่ยปุ๊บ มันจ่ายไม่ได้เห็นไหมมันจ่ายไม่ได้ เออ นะครับ พอมันจ่ายไม่ได้โยกก็เลยเล่นเอง เล่นเองเสร็จปุ๊บ เดนเวอร์แม่ง set screen set screen สองคนเลย set screen สองคน ให้เมอรี่เนี่ยปั๊บ แล้วมีสองคนไปลุม มีสองคนไปลุมเสร็จปั๊บ เนี่ย เห็นปะ back screen ให้เมอรี่สองคนเนาะ แล้วสิ่งที่โยคิดดูก็คือ เนี่ยแม่งมองมาทางเนี้ย มันเหมือนจะให้เมอรี่ใช่ปะเหมือนจะให้เมอรี่ แต่สิ่งที่ peak ที่สุดก็คือ มันเห็นแล้วอะมันเห็นแล้วอะว่ากอร์ดอนกำลังจะมา แล้วก็เรียบร้อยดีครับ เนี่ย อันเนี้ยแม่งดาริเอลเฮาส์แม่งเสือกจะไปหาเมอรี่ก็แตกโอ้โหเชี่ยแม่งโคตรยากเลยว่ะ แม่งยากสัตว์ อะไรวะเนี่ย แล้วนี่คือสิ่งที่แม่งต้องแบบ operate อะเนี่ยแล้วอันนี้คือแม่งคือการ manipulate ด้วยนะ เนี่ย manipulate ฝั่งเดียวกันหมดเลยอะนึกภาพออกว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกันหมดอะแล้วโยกมองอยู่เนี่ย เออ คือมันจะแบบ choice ไหนก็ได้แล้วสุดท้ายแม่ง no look pass แล้วให้แอรอนกอร์ดอนยก อ่ะ อันนี้ invert screen invert screen ให้ MPJ เนี่ย อ่ะ เห็นปะอันนี้คือวิธีการอ่าน defense ของโยกเว้ย คือพอ invert screen เสร็จปั๊บ ไอเนี้ยสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว ถูกปะพอมันหลุดจากเจเรนดูเลนไปสวิตแล้วเนี่ยนะครับเบิร์กก็เลยมา help พอเบิร์ก help ก็เรียบร้อยครับ MPJ โล่งเนาะโห แม่งยากจัดเลยว่ะ อ่ะ ปั๊บ โยกมา ตุ้ม ตุ้ม แอรอน ฮอลิเดย์ ไม่ เนี่ย แม่งมี2 option น่ะ กูจะเลือก option ไหนอ่ะ กูไม่รู้ไง กูไม่รู้ อ่ะ งั้นผมเลือกกอร์ดอนแล้วกัน ผมเลือกกอร์ดอนแล้วกัน ผมคิดว่ากอร์ดอนจะ cut เพราะว่า lebron จะไปปิด ไอ้นี่ เอ้า แต่ให้กอร์ดอนเหมือนเดิม เนี่ย โถ่เอ้ย ยก ผิดพลาด อันนี้ผิดพลาด อันนี้ผิดพลาด อ๋อ อันนี้รอบชิงสายปีที่แล้ว อันนี้รอบชิงสายปีที่แล้ว อ่ะ อ๋อ อันนี้เขาพูดถึงว่าไอ้นี่ไง เขาพูดถึงว่าแบบการเอา big มาซ้อนอ่ะ การเอา big ไว้ที่ non-shooter อ่ะ นะ การเอา big ไว้ที่ non-shooter เห็นป่ะ เอา AD ไว้ที่กอร์ดอนนะครับ เอา แล้วก็เอา4มาอยู่ที่นิโคลาโยคิช อ่ะ ขอฟังหน่อยดิ เนี่ย เห็นไหม with AD switch off and roaming ก็คือให้ AD ไปอยู่กับ non shooter ซึ่งปีที่แล้วก็คือเนี่ย เลเกอร์ก็เล่นอย่างนี้แหละ เผลอๆตั้งแต่ Timberwolves เลยด้วยซ้ำนะครับ ซันด้วย หลายๆทีมเลยเล่นแบบนี้นะครับ อ่ะ ไถเสร็จ จะส่งให้เพตันวัตสันหรือเปล่า B ให้ทางด้านของคริสเตียนบราวน์ หรือ C เขายิงเอง โอเค ผมว่าลูกเนี้ย ยิงเอง นี่ไง <laughs> อ่ะ เนี่ย เหมือนเดิม เห็นไหม เหมือนเดิมเลย คือให้โดมัสไปอยู่กับ non-shooter อย่าง AG คอยซ้อนใต้แป้น ถูกปะ เออ เนี่ย เหมือนเดิมเลย เหมือน 3-4 เพลย์ที่ผ่านมา อ่ะ ชน ให้กอร์ดอน ให้เพพีวัต เนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าให้คิดไว้ดีๆนะ ระหว่างที่คุณคิดอยู่เนี่ย นิโคลาโยคิชแม่งคิดเร็วแค่ไหนเพื่อที่จะแบบ breaking defense อันเนี้ยนะครับ ซึ่งสำหรับผมนะ ผมมองว่าให้ shooter ว่ะ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ คือแม่งแบบ อ่านอย่างเดียวไม่ได้ดิ คือ passing skill มึงเหนือมากอะ นึกภาพออกปะ คือ passing skill มึงบ้าแล้ว เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ่ะ mismatch อันนี้ mismatch ปั๊บ ยังไง อันนี้ mismatch แบบตั้ง แบบไม่ได้ตั้งใจนะ อ่ะ ผมว่าส่งไปให้พีวัต ผมว่าส่งไปให้พีวัตเพราะว่าเดี๋ยวแอรอนฮอลิเดย์จะขึ้นมาดูออฟรีดอาจจะต้องตาม เออ แล้วไอ้นี้ต้องปิดคนใกล้สุดก็คือเรกจี้อ่ะผมว่าส่งให้พีวัตคัดหลังไป โอ้ ยก มึงทำให้กูดูโง่อะ คือแบบ คือแม่งเป็น risk pass นะ แต่ว่าแม่งก็ high percentage finishing อ่ะ คือแบบ อ๋อ คือ thinking basketball เขาอธิบายว่าการส่งยัดไปที่ตัวผู้เล่นสักคนหนึ่งอ่ะ มันทำให้เราคิดว่า เออ เฮ้ย กู defense อีกคนนึงอยู่ หมายถึง อ่ะ อย่างลูกเนี้ย PJ Tucker แม่ง มัน defense แบบ มันคิดว่ามันเอากอร์ดอนอยู่ กอร์ดอนไม่ได้อยู่ข้างหน้ามัน ถูกปะ แต่สิ่งที่แม่งเกิดขึ้นคือ โยกเห็นแล้วว่ากอร์ดอนสามารถจบได้อะ ก็ยัดไปเลย แล้ว PJ Tucker ที่คิดว่า โอเค ตัวเองเอาอยู่แล้ว กู stay in front แล้ว มันจะไม่ได้พะวงหรือว่าระวังลูกส่งเว้ย เออ แล้วมันก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้น เนี่ย นะครับ แล้วก็ได้ฟาวล์ โอ้โห อ่ะ ลูกนี้จะให้ KCP เหรอ อ่ะ ปั๊บ หมุนมา หมุนมา หมุนมาลูกนี้ โอ้โห เชี่ย คือเอาจริงทีมเดนเวอร์มันสร้างมาดีอ่ะ ผมบอกเลยนะ <chuckles> ก็ต้อง MPJ ไหม หรือมึงจะให้กอร์ดอนจริงเหรอ คือลูกนี้ to be fair มึงต้อง shooter อ่ะ โอ้โห เกินไป เกินไป ยก เกินไป คือขนาดผมเป็นคนที่แบบดูบ่อยนะ แบบหมายถึงแบบกูจะอวย เอาง่ายคือที่บอกว่าดูบ่อยคือผมอวยทุกครั้งอะนะครับ แต่พอแม่งมา breaking my เองแล้ว แล้วบวกกับ passing skill แล้ว vision อะ คือ how the fuck มึงส่งให้กอร์ดอนยังไงวะ มึงแบบ 3 ผู้เล่นอยู่ตรงเนี้ย แล้วมีคนซ้อนหลังอยู่อีก1คนอะ แล้วมึงแบบฮุกเพื่อผ่านมือ เพื่อได้ high percentage shot ที่สุด What the fuck อ่ะไป อันนี้ยังไง อันนี้น่าจะลูกถนัดก็คือเข้ามารับ pick and roll แล้วก็หาคนจ่าย เนี่ย ปั๊บ ปั๊มเฟกที นี่ไง มาแล้ว ดูนะ ปั๊บ pump fake ที pump fake เสร็จ pump fake เสร็จตรงเนี้ยแม่งเห็นพื้นที่ตรงนี้แล้วอะนึกภาพว่า pump fake เสร็จมันเห็นพื้นที่ข้างล่างแล้ว แล้วโยกเห็นแล้วว่ามันไม่มีใครดู cut หลังอะโอ้ยเกินไป เกินไป มันเกินไปจริงๆ โอ้แล้วนี่อะผมว่า play นี้แม่งเฟี้ยวหนักแน่นอน ผมว่า play นี้แม่งเฟี้ยวหนักแน่นอนนะอ่ะลูกนี้ two on ball ปั๊บโยก manipulate หนึ่งนะ ยกจะให้ MPJ แน่แน่ KD ไปแล้ว KD บอกเอ้ยยอมแพ้แล้วครับ ผมอ่อนครับเนี่ย แล้วก็ปั๊บข้าม ข้ามเสร็จ ข้ามเสร็จชูมือ ชูมือเสร็จจ่ายให้ โอ้โอ้โอ้ดูดิ แม่งชูมือ ชูมือแล้ว ไอเนี่ย ผมว่าเกตาเบสดีออฟน่าจะเข้าใจว่าน่าจะ throw lob หรือเปล่าหรืออะไรไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันโดนโยคิช manipulate ว่าจะจ่ายให้ข้างบนหรือไม่ก็ยิงถูกปะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือโยคิชแม่งส่งลงล่างอะส่งลงล่าง อ๋อเคตาเบสดีออฟคิดว่ามันจะส่งให้ MPJ เว้ยเลยกระโดดไปดัก แต่ว่าแม่งหาตัว cut ลงล่าง โอ้ย ขอร้องอ่ะ โยก ขอร้องอ่ะ อ่ะ ทุกคนถูกเท่าไหร่กันบ้าง ทุกคนถูกเท่าไหร่กันบ้าง บอกผมทีเด้อ คือผมคุยไปคุยมาคือแม่งผิดเยอะคืออันเนี้ยคือถ้ามาพูดคุยกันจริงๆอ่ะ มันเหมือนกับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ประเด็นแรกเนาะคือ ผมกับพี่เป้ก็คุยกันหลายครั้งว่าอย่างเดรมอนกรีนเนี้ยหลายๆครั้งอ่ะมันคือการส่งแบบ risk pass เพื่อที่ให้ได้ high percentage shot high percentage shot มากที่สุดคือใต้แป้นถูกปะ high percentage shot มากที่สุดคือใต้แป้นเนาะแล้ววันนี้เราก็เห็นหลายช็อตเลยที่เชื่อคนอื่นก็โล่งนี่หว่า ถูกป่ะ MPJ โล่งอยู่ฝั่ง weak side หรืออะไรอย่างเงี้ยโหแล้วคือถ้ามันไม่โหดอ่ะเอาง่ายๆ <laughs> คือมันโหดมากเลย คือไอ้ลูกที่เราแบบคิดว่าโอเค the best chance แล้วกันนะ แบบโอกาสสูงสุดคือแม่งต้องส่งให้ตัวยิงอ่ะ เพราะว่าตัวยิงแม่งว่างมาก แต่ที่ไหนได้แม่งเห็นกอร์ดอน cut ล่าง แล้วตัวเองก็โดนปิดอยู่สองคนแล้วต้อง read ว่ามีใครมา help กอร์ดอนอีกอย่างเงี้ย โห โห แล้วแม่งแบบ process แบบนั้นภายในแบบระดับวินาทีอ่ะ ถูกป่ะ โหดโหดโหดมากจริงๆ ไม่ใช่หมายถึงกูอะทายโหดนะ ไอเชี่ยโยกอะทายโหดมาก เอ้ยไม่ใช่โยกแม่งจ่ายโหดมาก จะเอา risk แบบ low percentage pass แต่ตัวเองแม่งสูงแล้วส่งดีสัสๆไง ถูกป่ะมันเลยกล้าทำอ่ะ เออ ไม่งั้นมันก็จะเป็นการ kick out ธรรมดา that's why ครับ that's why มันเลยมี tier ระดับว่าอ่ะทำไม lebron james สูง6ฟุต9จ่ายดีทำไมนิโคลาโยคิชจ่ายดีขนาดนี้ทำไมเมจิกจอห์นสันจ่ายโหดขนาดนั้นทำไม ทางด้านของลูก้าดอนชิชถึง skip pass ได้รวดเร็วว่องไวแล้วแบบคิดมาแล้วทั้งนั้น ไอ้พวกนี้แม่ง6ฟุต8 up หมดเลยถูกปะเออนะครับ อันนี้ก็คือ tier หนึ่งที่เอาไม่ใช่ tier หนึ่งมันคือสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะที่ช่วยให้ผู้เล่นที่สูงกว่าและ playmaking skill ดี รวมถึงทำแต้มดี มันมีภาษีมากกว่าคนอื่น นะครับ หรือจะเป็นอย่างยานิสก็ได้นะ เออนะครับแบบคือแค่ผมนึกภาพเทรยังอะเทรยังมันต้องส่งยังไงวะไอลูกที่จะให้อารอนกอร์ดอนอะมันอาจจะต้องส่งเด้งพื้น ซึ่งแม่งก็ risk ที่จะโดนตีน ถูกปะอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วโอ้โหทั้ง process การคิดทั้งอะไรต่างๆ นานาต้องนับถือ <laughs> ไอเชี่ยโยจริงๆเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครได้เท่าไหร่อะไรยังไงก็มาบอกนะ คือผมเลิกนับคะแนนแล้วเพราะว่ากูผิดไปเยอะ นะกูผิดไปเยอะเนาะก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เข้ามาคุยกันได้ว่า ทุกคนถูกอันไหนกันบ้าง ขอบคุณ Thinking Basketball อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ที่ เขาก็ไม่ได้ให้ใช้หรอกเนาะแต่ว่าก็ขออนุญาตยืมใช้หน่อยละกัน เพื่อความบันเทิงและความสนุกของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันวันหลังครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า